Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะเรามาดูกันนะคะว่า ข้อความจากคนรักเก่าที่อยากจะบอกกับคุณนะ คนที่คุณถอยออกมาเนี่ย เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เขายังโหยหา คุณอยู่หรือเปล่า ยังคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคะ อันดับแรกเลยขออนุญาตนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ขอเปิดพลังงานดูระหว่างเราสองคนกันนิดนึงนะว่า พลังงานคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของการที่คุณทั้งสองคนน่าจะยังมีใจที่ตรงกันอยู่เนาะ ยังเป็นความคิดถึงนะคะ ยังเป็นความโหยหา ยังหวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่เรามีกันเนาะ สิบเหรียญเนี่ยมันยังมีความมั่นคงทางความรู้สึกกันทั้งคู่นะคะ ตัวคุณเองก็แอบมีความรู้สึกว่ายังคิดถึงเขาอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าระหว่างเราสองคนเนี่ยมันคงจะยังสามารถกลับไปปรับความเข้าใจ กลับไปรักกันได้แบบเดิมนะ เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเราทั้งคู่ก็อาจจะผ่านอุปสรรคกันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เป็นการพิสูจน์ความรักมาตลอดเวลาที่เราคบกัน บางท่านเนี่ยเรื่องที่ใหญ่กว่านี้เรื่องที่หนักกว่านี้เราก็สู้ด้วยกันมาผ่านกันมาเนี่ยค่ะ กว่าเราจะได้มาลงเอยกันเป็นแฟนกันหรือว่าคุยกันคบกันที่มีความรู้สึกดีๆอ่ะมันก็ยังทำให้คุณรู้สึกว่าเขาก็ยังมีคุณค่าในใจคุณอยู่ แล้วเขาก็ยังไม่ได้แย่สำหรับความสัมพันธ์ที่คุณจะยังมีเขาต่อไปนะคะ มีพลังงานของความเป็นห่วงค่ะ มีความเป็นห่วง มีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่าจริงๆ คนที่คุณกำลังถามถึงคนที่คุณกำลังคบเนี่ย คุณอาจจะประเมินสถานการณ์ได้อยู่แล้วอะว่า เขาคงไม่สามารถอยู่กับใครได้แล้วมีความสุขหรือว่าไปได้รอดเท่ากับคุณนะคะ บางท่านเนี่ยคือคบกับคนที่มีอีโก้นะ อืม หรือคบกับคนที่เอ่อมีพลังงานของการที่แบบค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูง พลังงานของชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่เขาก็อาจจะมีหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่ค่อนข้าง มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะเป็นลูกคนโตของบ้านอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ คนที่คุณกำลังถามถึงเนี่ย ซึ่งคุณเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า ว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีใคร หรือคนคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ต้องทำอะไรยากๆท้าทาย เป็นคนที่มีความเครียดมากๆนะคะ มีความเครียด มีความกดดัน คือมันมีเรื่องจริงจังเนาะ มีเรื่องซีเรียสที่เข้ามาในชีวิตเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณก็เลยยังรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คงไม่มีใครอะค่ะที่นะคะ ใจเย็นรับเขาได้เท่ากับคุณนะ ชาวธาตุดิน บางท่านเนี่ย คือเป็นการทะเลาะกันมาด้วย อาจจะเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องสักเท่าไหร่ นะคะ หรือว่ามันเป็นเรื่องที่เรายังพอที่จะให้โอกาสให้อภัยและเมตตาต่อกันได้เนาะ หรือบางท่านเนี่ยคือเรา เราก็เหนื่อยล้าเหมือนกันนะชาวธาตุดินคือคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์มากๆบางทีก็อยากจะไปให้มันรู้แล้วรู้รอดนะแต่ก็ยังมีความห่วงใยต่อกันอยู่ มีความห่วงใยนะคะมีความรู้สึกว่า คือเป็นห่วงเขาอะมีความไม่สบายใจเหมือนกันว่า กลัวเขาจะเสียหลักกับชีวิตกลัวเขาจะทำลายตัวเองกลัวเขาจะไม่เป็นอันกินอันนอนกลัวเขาจะไม่ทำงานทำการอะไรแบบนี้นะ เนาะ หรือคนที่คุณกำลังคบอยู่เนี่ยคนรักเก่าของคุณเขาเป็นคนที่มีความดื้อมากๆเนาะ หรือบางท่านอาจจะคุยกับคนที่เกิดในชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรก็ได้นะคะใช่นะหรือเป็นคนที่แบบคุณก็รู้อะค่ะว่า The Fool เนี่ยรู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบ The Fool นะอืมเป็นคนที่ เป็นคนที่เซนซิทีฟอะเป็นคนที่อ่อนไหวเป็นคนที่เชื่อคนง่ายอะคือคนรู้อะถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมานะคะ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการไปหลงรัก หลงรักคนอื่นนะหรือบางท่านมีพลังงานของการที่แบบมีบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตนะอืมมีมือที่สามมีบุคคลที่สามนะคะเข้ามานะในความสัมพันธ์เนาะคือคุณรู้อะว่าอืม คงไม่มีใครที่จะ เอาเขาอยู่หรือว่าคงไม่มีใครรับในสิ่งที่เขาเป็นได้อะเหมือนเราคบกันมานานนะคะเรารู้อะว่า ในสิ่งที่เขาเป็น มันไม่มีใครอะที่รับในตัวตนตรงนี้ได้อะคงไม่มีใครที่จะอดทนได้เท่าคุณอีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะแต่ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความอดทนที่คุณรู้สึกว่ามันอดทนเนาะอาจจะด้วยความที่เราเป็นคู่กันเป็นรักเป็นแฟนกันเราจูนกันเราปรับกันนะคะเป็นยินเป็นยางเป็นส่วนเติมเต็มเป็นขาวเป็นดำซึ่งเราก็ไม่ได้อดทนแบบไม่เห็นข้อดีของเขาขนาดนั้นเพียงแต่ว่าไอ้ในสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยไอ้จุดอ่อนของเขาเนี่ย คุณเชื่อว่า ก็น้อยคนแหละที่จะรับในสิ่งที่เขาเป็นได้หรือไอ้ข้อที่มันเป็นข้อเสียเป็นจุดอ่อนของเขาเนี่ยกว่าคุณจะรับในสิ่งสิ่งนี้ได้คุณก็ใช้ระยะเวลามาหลายปีนะคะกว่าที่คุณจะเข้าใจและกว่าที่คุณจะนะคะ เข้าใจมันจริงๆหรือว่ามีมีความสามารถในการรับสิ่งสิ่งนี้ได้คุณก็คิดว่าคุณก็ เซียนคนนึงแหละที่จะรับตรงนี้ได้นะคะเออเหมือนคุณก็รู้ตัวดีบางทีก็ยังอดเห็นใจยังเป็นห่วงเขาอยู่แล้วซึ่งเขานะอยากจะบอกว่า คนที่คุณกำลังถามถึงอ่ะเขายังเห็นว่าคุณเป็นเป็นคนที่มีค่าในชีวิตเขาเช่นกันนะคะใครเคยเป็นครอบครัวกันมาเป็นคู่ชีวิตกันมานะ อยากจะบอกว่าเขายังคิดว่าคุณเป็นชีวิตคู่ของเขาอยู่เป็นคู่ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะเป็นเหมือน เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของเขาอยู่อ่ะเขาก็ยังขาดคุณไม่ได้นะแล้วเขาก็ยังไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าเราเลิกรากันหรือว่าเรากำลังจะหายไปจากชีวิตเขาอืมเขาคิดเสมอมาว่าคุณยังเป็นแฟนเขาอยู่ถึงบางถึงแม้บางท่านนะคะเราอาจจะเลิกกันมานานและเลิกกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็ตามเขายังคิดว่าคุณเป็นชีวิตคู่ของเขาอยู่เป็นคู่ของเขาอยู่หรือใครที่เพิ่งเลิกกันหมาดๆมาเลยเนี่ยคือเขายังไม่คิดนะว่าคุณจะใจ ดำกับการที่จะตัดเขาออกจากชีวิต เพราะเขายังเชื่อค่ะ เขายังเชื่อว่าคุณก็ยังรักแล้วก็ยังปรารถนาดีกับเขา แล้วเขาก็รู้ว่า ชีวิตเขาเนี่ยไม่มีใครที่รับเขาได้เท่าคุณนะ เหมือนเราทั้งสองคนเนี่ยมันยังมีจิตที่เมตตาต่อกันอยู่ นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นนะมาเป็นอุปสรรคให้เราต้องเลิกลากันทะเลาะกันตามประสาชีวิตคู่ แต่การให้โอกาสเนี่ยการให้อภัยและความเมตตามันยังเกิดขึ้นอยู่เสมอ ที่สำคัญเนี่ยไพ่พระมาเนี่ยนะคะการที่เราจะได้กลับมารักกันมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆ เขายังโหยหาคุณเสมอ แล้วเขายังไม่คิดด้วยว่าคุณเนี่ยเลิกกับเขานะชาวธาตุดิน เขาคิดว่าเขายังเป็นคู่เป็นแฟน เป็นคู่รัก เป็นคู่ชีวิตคุณอยู่ เขาคิดว่าเขายังเป็นเจ้าของชีวิตคุณอยู่ เขายังเห็นว่าคุณมีคุณค่าที่เขายังสามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้ บางท่านเนี่ยคือเราทะเลาะกันเลิกกันไม่คุยกัน เขายังไม่รู้ตัวเลยว่าคุณเลิกกับเขานะ ชาวธาตุดินค่ะ ก็ถือว่าจริงๆพลังงานของเราสองคนมันยังเป็นพลังงานของการที่เป็นคู่กันอยู่ มันยังรักกันอยู่ มันยังรอคอย มันยังปรารถนาดีที่จะกลับมารักกันอยู่ หรือใครที่คุยกันแต่หายกันไป นะคะ ห่างหายกันไปอยู่ในจุดที่คุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะโต้ตอบอะไร เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยล้า คุยกันมานานแต่มันไม่ชัดเจนสักทีนะคะ ดูเขาไม่พยายามจะทำอะไรสักที แล้วคุณก็พยายามที่จะพัฒนา พยายามที่จะแสดงออกถึงความชัดเจน พยายามที่อยากจะสื่อให้เขารู้ว่าคือคุณกำลังอยากที่จะจริงจังกับเขาแต่ที่ผ่านมาเขาก็อาจจะมีห่วงบ้าง มีหึงบ้าง มีออกตัวบ้าง แต่มันอาจจะไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากมาย หรือระหว่างทางเนาะ คนคุยคนรักหรือแฟนคุณเนี่ย เขาไปคุยกับคนอื่นนะ เขามีบุคคลอื่นเข้ามา มันก็มีความโกรธกันนะ มีความโกรธ มีความไม่พอใจกันจบกันหายออกไปจากชีวิตกันแบบที่เรายังไม่ได้เหมือนมีการปรับความเข้าใจกันดีๆ ก็เลยนะคะจะเป็นเหตุให้ว่า และมันยังมีพลังงานของการที่จริงๆเราทั้งคู่อะค่ะ ที่ผ่านมาเราอาจจะจบกันเพราะว่าเรื่องมือที่สามด้วยนะหรือว่าแบบปัจจัยครอบครัวปัจจัยอื่นเนาะ ที่มันเข้ามารบกวนความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะแต่ด้วยด้วยความความดีมันก็ยังมีมากกว่านะคะหรือว่า มันก็อาจจะมีจุดที่เรายังเข้าใจซึ่งกันและกันและเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ว่าจะแย่เกินไปสำหรับการให้อภัยและการให้ความเมตตาต่อกันนะคะเพราะว่าระหว่างเราทั้งคู่อะค่ะอย่างที่บอกเนาะกว่าเราจะปรับกว่าเราจะจูนมาเราเองก็รู้ในตัวตนของเขาเขาเองก็เช่นเดียวกันนะคะแล้วเขาเองก็รู้ในสิ่งที่คุณกำลังเป็นกำลังเผชิญบางทีเนี่ยบางท่านเนาะเราคุยกันมามันอยู่ในจุดที่คนอื่นก็รู้แล้วว่าเรากำลังศึกษาใจกันนะเรากำลังคบกันซึ่งมันก็เป็นเหมือนการ มีพยานนะคะที่รับรู้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยล้าเนาะหรือว่าบั่นทอนในบางช่วงไปบ้างอะค่ะ ชาวธาตุดิน แต่ว่าไฮก็ยังเห็นพลังงานถึงการที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันยังไม่สามารถจะปล่อยมือจากกันได้นะ ตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ได้คิดเลยอะว่าคุณหายไปจากชีวิตเขา เขาโหยหาคุณเสมอนะคะแล้วก็ยังมองว่าคุณเนี่ยเป็นที่รักสำหรับเขาเสมอ ยิ่งทุกครั้งนะที่เขารู้สึกว่าคุณเงียบหายไป เขามีความรู้สึกแบบเอยทรมานใจมากๆอะ แอบมีความกลัวเหมือนกันนะคะ บางทีก็กลัวกลัวว่าหรือว่าคุณเนี่ยกำลังจะเปิดใจให้คนอื่น จริงๆแล้วอะค่ะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในเวลานี้ค่ะ ชาวธาตุดิน คือเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงมากนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ แล้วก็ขี้หึงด้วยในเวลาเดียวกันก็เป็นไปได้นะ อืม แบบนี้ก็ไม่น่ารักเลยใช่ไหม แต่นั่นแหละค่ะ เขาหึงคุณอยู่ เขากลัวมาก เขากลัวว่าแบบ บางทีเขาก็แอบกลัวนะ แล้วเขาก็ไม่เชื่อ เขาคิดว่าถ้าใครเข้ามาจีบคุณอะ คนนั้นต้องมาหลอกคุณแน่ๆ เหมือนเขายังมีความมั่นใจอะว่า ก็ไม่มีใครที่จะ จริงใจเท่ากับเท่ากับเขาเช่นกัน เขาคิดว่าเขาไม่เคยหลอกคุณเลย ถึงแม้ว่าเนี่ยมันมีพลังงานของการที่แบบอาจจะทำอะไรที่ผิดสัญญาการมีเรื่องมือที่สาม แต่เขายังเชื่อเสมอนะคะว่า เขาก็ยังเป็นคนที่ดีแล้วก็มีเจตนาที่ดี ที่ไม่ได้จะมาหลอกคุณนะ เออเนาะ มันก็เป็นแบบพลังงานอาจจะดู แปลกๆนิดนึง หรือว่าคนที่คุณกำลังถามถึงเนี่ยเขาก็ เขาก็ยังดู ถ้านะคะสำหรับชาวธาตุดินใครที่เลิกกันด้วยปัจจัยของมือที่สามเนี่ยคือต้องบอกตรงๆนะว่าคนรักของคุณคนที่คุณตั้งจิตถามถึงที่เป็นคนรักเก่าอ่ะ เหมือนเขายังไม่รู้ตัวจริงๆจังๆเลยนะว่าเขากำลังทำผิดต่อคุณ นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะหรือ จริงๆเห็นถึงพลังงานของการที่เราก็เจอกับเรื่องนี้มาซ้ำๆแล้วด้วยหรือเปล่า แต่ในวันเนี้ยเวลานี้นะคะมันถึงจุดที่คุณก็ รักนะห่วงใยนะแล้วก็เป็นห่วง แต่มันรู้สึกเหนื่อยหมดความอดทน อยากจะกลับไปตั้งหลักอยากจะกลับไปทบทวนตัวเองว่าเรากำลังอยู่ไปเพื่ออะไรเนี่ยค่ะแต่มันก็นั่นแหละค่ะความใจดีความมีเมตตาที่มันมีต่อกันซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดเนาะ มันก็ดีค่ะสามารถที่จะให้อภัยเมตตากันได้แต่ว่าในการให้อภัยและความเมตตาที่ให้กันเนี่ยเขาก็ควรที่จะต้องเห็นคุณค่านะคะสำหรับสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจถ้าเขาสำนึกได้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ควรจะให้โอกาสกันนะคะจริงๆเราจะมีโอกาสได้พูดกันในเร็วๆนี้ด้วยนะพูดคุยกันนะใครที่ผ่านเข้ามาชมนะคะในคลิปวิดีโอนี้วันนี้นะบอกเลยว่า คนรักเก่ากำลังจะติดต่อมาคุยอะเขาจะพยายามทำทุกช่องทางเห็นไหมว่า เพื่อที่จะพูดคุยกับคุณ เพื่อที่อยากจะกลับมาให้มันเป็นบรรยากาศดีๆแบบเดิมนะคะยังอยากที่จะรู้สึกว่าอยากจะรักคุณ อยากจะเลือกคุณ แล้วก็ยังคิดว่าคุณเนี่ยแหละ คือเป็นรักแท้สำหรับเขา และเขาคิดว่าเขาไม่สามารถที่จะไปลงเอยกับใครได้ ไม่สามารถเลือกใครได้ นอกจากคุณนะคะ ถือว่าชาวธาตุดิน คุณก็ ก็ยังจะได้กลับไปรักกันเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ เนี่ยคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันผิดพลาดผ่านมาแล้ว การให้อภัย การให้ความเมตตากัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ให้โอกาสกันใหม่ เริ่มต้นใหม่ไม่มีอะไรเสียหายเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ยังไงต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้นะ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าการทำนายมันตรงแล้วรู้สึกอยากดูดวงส่วนตัว จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ หรือว่า ลิงก์ ที่ at hytarott นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าชอบดูดวงส่วนตัวดูดวงรายวันนะคะ อัปเดตดวงประจำวันในทุกๆวันให้อัปเดตทุกวันนะคะ ผ่านทางช่องทาง Instagram แล้วก็ช่องทาง Facebook นะ มาติดตามกันได้นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดและแม่นยำมากกว่าวันนี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ